เหลี่ยมนี้นะครับเหลี่ยมแปข้ามฟรีสไตล์นะครับ ไม่มีพอ
ยังไง ผมมีไงโอ้ย
เนี่ยแลกตังค์หน่อย
เบื้องหน้าตาผมได้มีเงินเป็นพัน
เหลี่ยมนี้นะครับ2-2นะครับข้ามฟรีสไตล์นะครับ เสิร์ฟหมดนะครับข้ามหมด ตอนนี้สกอร์0-0นะครับ ออกครับ ฝั่งนี้จะเป็นน้องเฟสนะครับเบอร์5นะครับ ส่วนเสื้อขาวนั้นจะเป็นน้องอาร์มนะครับสวนกุหลาบนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นพี่โอโรโน่นะครับ กับเจ้าไผ่นะครับ อันนี้สกอร์อยู่ที่0-0ครับ
เตะอาร์ม ไปน้องยกสูงไว้
โอ้ยมึงปาดน้ำมันเดือดสตาร์โลดเว้ย
เตะอะไรวะมาเตะใจ
เปลี่ยนทรงครับ
ยกเดไว้อาร์มมันก็เตะหายแล้วไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
โดโดเขาเตะกับผู้ใดกับเมื่อกี้
0-0ครับ เปลี่ยนทรงครับ
โค้ชเข้าหูไหมโค้ช เข้าหูเปล่า ไม่เข้าเหรอ เดี๋ยวตา ไอ้โดมันเปรียบมาก
0-0ครับ
ลองเขาฟังดู
ออกนะครับ 0-0ครับ
เอามัน
0-0ครับ
มีเวลาเหลือตั้งเยอะเหลือ10 กว่าลูก
0-0ครับ 1-0ครับ
ไปไกลๆก่อนก็ได้
1-0ครับ
เฮ้ย FC
เปลี่ยนทรงครับ 0-2ครับ1-1-1เฟสพี่นับอยู่ ได้ลูกเดียว 0-1
ฟังพ่อใหญ่เล่า ฟังพ่อใหญ่เล่า
0-1นะครับน้องเข้าใจผิดนะครับ
จุกขึ้นหน่อยดิ
พ่อใหญ่เราเดินสายทั่วราชอาณาจักรเราไม่มีใครเตรียมเล่าซุมือ พ่อใหญ่โน่
เอาครับได้แต้มครับ
เตรียมเล่าพ่อใหญ่โน่
1-1แล้วครับ
เปิดเลยเปิดเลย
<laughs>
มาแล้วที่นี่มากันแล้ว มาแล้วนี่10 บาทแล้วมารู้นี่
เอาไปหมดเลยเอาไปหมดเลย ไม่ชก
1-1ครับ
เอาทำไมไม่บอกให้เสียงเรา เล่นเฉย
1-1ครับ
ไป
เปลี่ยนทรงนะครับ1-1ครับ
วันนี้เบิร์มเสริมไหม วันนี้มาหนึ่งไหม ทีนึง เฮ้ยไอ้ใครเนี่ยเว้ยเฮ้ยเก็บแป้งไปเลย ไอ้แทงไอ้แทง
เปลี่ยนทรงครับ
ไม่ยกขวา
ออกครับ สกอร์อยู่ที่1-1นะครับ สกอร์อยู่ที่2-1ครับ3-1ครับ1-3ครับ1-3ครับ
เงาๆใครสิไง
ได้แต้มนะครับ2-3ครับ
มันมาเบิด ตัวใหญ่สุดเลยเล่นข้างไหนก็ยังหุ้นทั้งเดียวนี่ พูดเบิ้งปืนเทวดาเล่าพูดเห็นว่าเปิดตัวนี้กระชอกอ่ะ
ออกนะครับ
พี่ออนเอาไหม สามคนเนี่ย
สกอร์อยู่ที่2-3ครับ
นั่งถอดเสื้อกันอยู่เนี่ย
ต้องเป็นตัวส้มอย่างเดียวไฟขาก็ได้ดอกไฟ
3-2ครับ เปลี่ยนทรงครับ สกอร์อยู่ที่2-3ครับ
ตั้งรับดีๆ ขยับหน้าขยับหลังเปิดให้อยู่ข้างหน้า เปิดให้อยู่ข้างหน้าเปิดลูกแรกให้อยู่ข้างหน้าเราได้ยกง่าย
ได้แต้มครับ 3-3ครับ
ตัวทำก็ได้อ่านลายออกว่าเราจะยกไปไหนเนี่ย ตัวทำก็จะได้อ่านลายออกว่าเราอยู่ตรงไหนเฮ้ย
เสียบลงขาหน่อยนะ
ได้แต้มครับ
พันเติมหัวบ่ได้กิน
4-3ครับ
เล่นอย่าเฉยดิเล่นอย่าเฉยอย่าเฉย ยก
ได้แต้มครับ
เล่นอย่าเฉย
5-3ครับ5-3ครับ
สั้นเขาเรื่อยสั้นเขาเรื่อย
เปลี่ยนทรงครับ3-5ครับ
ไป
ยกสองเนี่ย ยกซ้ายเอา
เรียวไหม
คนละร้อย กูเบิ่งทุนสำรองกัน เฮ้ย ได้ละ80 บาทเตะบ่ร้อยกันเสียขาดทุน20 บาทเพิ่นบอกไง
6-3นะครับ เล่นเกม11นะครับ6แต้มเป็นแดนครับ เดี๋ยวมาดูพี่โอโรโน่บ้างนะครับฝั่งนี้ ฝั่งนู้นเป็นน้องๆนะครับน้องๆสวนกุหลาบนะครับอายุแค่14ปีนะครับ ได้ข้ามกับพี่โอโรโน่นะครับ3-6ครับ
ตีกันเอาเบิดมือ
เปลี่ยนทรงครับ
เตะโดนหน้าสลบไปแล้ว
สวนมานั่งข้างๆ
นั่งทั้งพี่นี่นั่งตัวเตะฝั่งนู้นก็อยู่ตัวเตะก็เตะมาก้านคอเนี่ย
เหยียบขาเอาไม่ยังหรอก
6-3ครับ 7-3ครับ
ร่วมเงินบ้านเดิมพันเตะไปคือฉี่นี่
7-3ครับ
พวนเบิ่งพื้นเล่าโลดพวน
ฟาวครับ
ตัวยกเก่าสังพังยกๆแล้วพุ่น มึงจะไปโทษมัน พวนเบิ่งโอโรโน่พุ่น
เปลี่ยนทรงครับ
เฮ้ยนอนเล่นแต่เกมนอน
3-8ครับ
ไม่มีกระฉับกระเฉงไม่มีอะไร
โอ้ย
8-3ครับ
อุณหภูมิลดจังองศาเนาะเตะตะกร้อคือยังเฮียบ่เปียกเนาะวันนี้ พวน
9-3ครับ
จริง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 
สกอร์อยู่ที่9-3ครับ
ดูดิ
เนี่ยถ้ากูยกอย่างนี้นะกูจะให้มึงด่ากูเลย
10-3ครับลูกเดียวเกมครับ
ไป
เอาครับขอเป็นเกม12นะครับ10-3ครับ
เนี่ยถ้ากูอย่างนี้มึงด่ากูไปเลย
11-3 ครับ
เกมที่มาเกมที่มา
ลูกเดียวเกมครับ
เอาเข้าไปมึงหน้าเนี่ยอยู่
ฟังต้องรับพี่น้องเอ้ย
กลัวเข้าจุดโทษมึงตลอดอยู่นะ น้อยที่มึงจะได้ฟรีคิกกันนะ
ยังบ่ได้
3-11ครับ
ไปไม่ยกไป
บ่ได้บ่ได้
บอกมาส่งไหนหนู ให้เขาแก้ไป
11-3ลูกเดียวครับ อ๋อครับ เปลี่ยนทรงครับลูกเดียวเกมครับ11-3ครับ เกมครับ ฝั่งนู้นชนะนะครับน้องอาร์มกับน้องเฟสชนะครับ